แป๊บนึงเนาะ แล้วในกล้องเหมือนตัวจริงไหมครับ
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือน
ตัวจริงดูเอ้ยในในกล้องดูผอม
เสียงเสียงเหมือนนะ อ๋อ
ดูผอม
เขามีแต่อ่าออกกล้องเขาอ้วนเนาะเวลาดาราเล่นหนัง รอนะ เราเป็นระบบแมนนวลด้วยตัวเองหมดนะไม่มีทีมงานตัดต่อเอง มันก็เลย มันจะแบบ มันมีหลุดด้วยนะใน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 ดีเฟกใช่ไหมเพราะมันไม่มีคนตัดเทค สวัสดีครับ ครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวให้เขามาย้อนดูนะครับ อ๋ออัดทุกครั้งครับผม อืมครับผม อาทิตย์วันแม่ มันตรงกับวัน อ๋อ สอนครับสอน ได้ครับ ครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ เฮ้ยเธอมาอาทิตย์ที่สิบสามมันมันชดเชยวันแม่บอกว่าหนึ่งวัน และ
ก็เป็นทีมเดียวกัน
อืม ก็
กูเป็นที่หาแบบมีซีเกมเลย
ทำไมอ่ะ
ที่เขาพูดพูด เออแก แกทำกันบ้านกูกัน
ข้อไหนวะอะไรไม่น้อยอ่ะ มันอีกทีวันไหนนะ
วันอังคารจะได้สนุก
ใช่แหละทำวันจันทร์
อ่ะเดี๋ยวอย่าเลยนะครับน้องสองคนไม่มาคนนี้ เอ๊ะมันมีกี่คนวะอีกคน
ปกตินี่มีประมาณกี่คน
มากันสามคนนับน้องแล้วก็เป็นห้า นะ
เออคนดี
ปีนี้เด็กน้อยกว่าปีที่แล้วอย่างผิดคาดนะครูก็งงเหมือนกัน มาดูต่อเลยหน้า หน้าสิบเจ็ดเราจะต่อเรื่องสารประกอบเพราะว่า